สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในแกงกะทิค่ะ ก็คือแกงคั่วหรือว่าแกงหมูใบยอค่ะ มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆแล้วก็ไม่ยากค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกัน วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเครื่องแกงค่ะ สะดวกซื้อก็ซื้อ สะดวกตำก็ตำค่ะ ต่อไปค่ะเราก็จะใช้เป็นหมูชิ้นค่ะที่หั่นเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็ใช้เป็นหมูที่ติดมันด้วยค่ะ และต่อไปค่ะก็คือกะทิ วันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องหรือว่ากะทิขวดค่ะ ยี่ห้อชาวเกาะ และนี่ค่ะก็คือใบยอ ใบยอเราก็ได้มานะคะ เดี๋ยวขั้นตอนตรงนี้เรามาเด็ดใบยอกัน ใบยอจะเด็ดก็ได้หรือว่าจะหั่นก็ได้ แต่วันนี้เราขอเป็นเด็ดค่ะ ใบยอเด็ดเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกงกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะนะคะ ใส่หัวกะทิลงไป ส่วนหางกะทิเดี๋ยวเราจะเทน้ำใส่ลงไปในขวดนี้ค่ะ ก็ใช้เป็นไฟกลางค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ต้มเคี่ยวกะทิไปเรื่อยๆ จนกว่ากะทิจะเดือด ให้กะทิเดือดก่อนค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกมันได้เร็วมากยิ่งขึ้น ต่อไปค่ะ เราก็ใส่เป็นเครื่องแกงลงไป ส่วนเครื่องแกงนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้วิธีการตำนะคะ เดี๋ยวเราจะลงลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง ก็คือคลิกลิงก์เข้าไปดูกันได้ค่ะ และขั้นตอนตรงนี้ค่ะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ากะทิจะแตกมัน ไฟจากเป็นไฟกลางนะคะ ก็ให้เราลดลงเป็นไฟอ่อนที่สุดค่ะ ก็ใจเย็นๆค่ะ แล้วก็ดูจนกว่ากะทิจะแตกมันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ตัดภาพมาที่กะทิ ตอนนี้แตกมันแล้วแต่ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่าทิ้งไว้อีกสักนิดนึงค่ะ ตะหลิวที่อยู่ในมือทัพพีที่อยู่ในมือจะต้องคนอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเครื่องแกงเขาจะติดไปที่กระทะแล้วก็จะไหม้ได้ค่ะ แล้วตอนนี้กะทิก็แตกมันเป็นที่น่าพอใจแล้ว จากนั้นเราก็ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ จากนั้นก็คนสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่หางกะทิลงไป จากนั้นเดี๋ยวเราจะปรับจากไฟอ่อนที่สุดนะคะ ขึ้นมาเป็นไฟแรงก็ได้หรือว่าไฟกลางก็ได้ค่ะ และขั้นตอนนี้นะคะ ก็ตั้งแกงไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อหมูของเราจะสุกค่ะ ตอนนี้เนื้อหมูของเราก็สุกแล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติค่ะ อย่างแรกเลยเราจะใส่เป็นน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย ความเค็มวันนี้เราจะใช้เป็นน้ำปลาค่ะ ใส่ลงไปเล็กน้อยเหมือนกัน แล้วก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วก็ตั้งแกงไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแกงจะเดือดจัดๆนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ใบยอลงไปค่ะ ส่วนของใบยอนะคะ เขาก็จะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขา เมื่อเรานำมาแกงนะคะ ก็จะมีความหอมอร่อยมากๆเลย แกงคั่วหรือไม่ก็จะเป็นกับห่อหมกนะคะ ใบยอก็จะเข้ามากๆเลย ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นของใบยอที่แรงมากๆ ก็นำไปต้มก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าที่บ้านเราชอบเป็นแบบนี้ เราจะใส่ทั้งสดๆลงไปเลย จากนั้นเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ใบยอสลดลงไปค่ะ แกงหมูใบยอนะคะ ก็จะมีอีกชื่อหนึ่งที่บางบ้านเขาจะเรียกกัน ก็คือแกงอ่อมใบยอค่ะ แกงปลาดุกอ่อมใบยอ หรือว่าแกงหมูอ่อมใบยอนะคะ เขาก็จะมีหลายชื่อเลย ทีนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะเรียกค่ะ ตอนนี้ใบยอก็สุกแล้วค่ะ แล้วก็สลดลงไปเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็ทำการปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการแกงหมูใบยอ หรือว่าแกงหมูอ่อมใบยอค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปค่ะสำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ